สวัสดีครับผมคืออัศวินแห่ง Die of Death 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 ยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับทุกคนผมนะมีหน้าที่คอยปกป้องทุกคนใน Die of Death แล้วก็คอยดูแลทุกคนและตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยทำไม killer มันมองผมอย่างนั้นวะน่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเพิ่งเริ่มเกมเองนายก็เอาเราเลยเหรอใจเย็นนะเพื่อนโอ้โหเขาเอาจริงด้วยคนดูเขาเอาจริงอะผมบล็อกเลยเอาเฮ้ยบล็อกช้าไปหน่อยซวยแล้วซวยแล้วเขาจะฆ่าผมแน่ๆเลยอย่าทำร้ายอัศวินผู้นี้เลยผมก็แค่เป็นตัวละครจาก Die of Death เองอะเราก็มีแค่ skill บล็อกกับต่อยแค่นั้นเองอะเนี่ยผมมีเออมีโล่มีหมัดมีชุดเกราะพร้อมแล้วอ้อลืมไปเซิร์ฟนี้มัน ping นี่หว่าผมต้องรีบเพนเลยว่าเอาชีวิตรอดอย่างความรวดเร็วอ่ะโอ้ดูแล้วผมไม่รอดได้เลยอ่ะเออเขาใกล้ถึงตัวผมแล้วผมทำไงดีครับเพื่อนเพื่อนผมน่าจะไม่รอดแล้วโอเคตอนนี้เราได้ส่งกองทัพ guest ไปแล้วอ่ะกองทัพ guest จู่โจมฆ่ามันให้หมดเลยเพื่อนโอ้โหกองทัพ guest โอ้โห guest กี่คนวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า guest ห้าคนไม่สิ guest หกคนในเซิร์ฟนี้มี guest เป็นเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็จะฆ่าผมอยู่ดีอ่ะแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเพนเลยแล้วกันนะเราต้องซ่อนอยู่ตรงนี้แหละซ่อนแล้วก็กดบล็อกแล้วเราก็ต่อยแย่นี่ไงต่อยทิ้งไปเลยเป็นไงล่ะหมัดผมแรงใช่ไหมล่ะครับทุกคนโอ้โหต่อยทีเขาปลิวไปดาวอังคารเลยอะแล้วตอนนี้ผมมีภารกิจต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ไปเวลา สามสี่ นาทีก็ถือว่าเป็นเวลาที่โอเคอยู่เพราะผมนั้นมีประสบการณ์มากมายในการเอาชีวิตรอดจาก Die of Death แล้วว่าบอกเลยว่าโคตรยากอะตัวละครใน Die of Death น่ากลัวกว่าในเออ Forsaken อีกเอาเฮ้ยแล้วก็รอดเลยเหรอวัดเออเดี๋ยวผมยังไม่ได้เอาจริงเลยอะโอ้โห guest พวกเราทั้งหกยังไม่ได้เอาจริงเลยอะ เฮ้ยอาจารย์ด้วยพลังแห่งอาจารย์จะส่งงานพวกนี้ไปให้พวกคุณทำเองนี่คือการบ้านที่คุณต้องทำวันนี้ทำเดี๋ยวนี้ไม่งั้นอาจารย์กำลังจะหัวร้อนนะเห็นไหมเขาจะไปบุกถึงคุณไปถึงบ้านเลยอะคอยดูเพราะฉะนั้นพวกคุณไปทำงานได้แล้วโอ้โหรอบนี้เจอ slasher ต่อเลยอะเนี่ยแล้วเป็น slasher ไบสโตนสามด้วยหุยแย่แล้วอ่ะอู้อันนี้มันแบบผมนี่นะนะโอ้โหไหนดูหน่อยซิตอนนี้โอ้โหเปิดมาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเขาเป็นอะไรกับผมวะเนี่ยผมก็แค่เป็นตัวละครจาก Die of Death ก็ไม่ใช่ว่าต้องไล่ฆ่าผมคนแรกสักหน่อยเกิดอะไรขึ้นทำไมมีแต่คนไล่ฆ่าผมตั้งแต่ต้นเกมเลยเฮ้ยน่ากลัวโอเคเหมือนเขาจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วใช่ไหมปล่อยผมเถอะนะผมก็แค่อัศวินรัตติกาคนหนึ่งอะโอ้โหน่ากลัวเหลือเกินอะไม่ต้องห่วงไปครับทุกคนถึงแม้ว่าผมเป็นตัวละครจาก Die of Death แต่ผมปั่นไฟเป็นได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยปั่นไฟด้วยซ้ำอะแต่ผมก็ปั่นไฟเป็นแล้วอะเอาเฮ้ยปั่นไฟเป็นได้ไงไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือปั่นไปเถอะเดี๋ยวก็รุ่งเองอะชีวิตเราอะตอนนี้ผมใกล้ปั่นไฟเสร็จแล้วนะครับผมขอเวลาอีกไม่นานและอีกนิดนึงก็จะปั่นไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มันก็จะกลับมาเอ๊ะทำไมมันดูคุ้นๆโอ้โหและอันนั้นมันอะไรวะนะตุ้มตามตุ้มตามแป้งแป้งตุ้มตามตุ้มตามเอฟเฟกต์มันดูอลังการกันเหลือเกินเดี๋ยวผมปั่นไฟแป๊บนึงแล้วกันนะครับผมเหมือน slasher จะไม่สนใจผมด้วยโอเคงั้นเราก็ได้เวลาโอกาสดีเลยโอกาสทองในการปั่นไฟอ่ะปั่นไฟแป๊บนึงมาเชลจี้เราช่วยกันปั่นไฟกันเร็วอ่ะนายเป็นตัวละครจาก Forsaken ใช่ไหมอ่ะผมเป็นตัวละครจาก Die of Death แต่ว่าผมนั้นเออน่าจะพอรู้วิธีเอาชีวิตรอดเกมนี้อยู่อ่ะเพราะว่าใน Die of Death กับ Forsaken มันก็คล้ายๆกันแหละแค่ที่นี่มันมีเครื่องปั่นไฟอ่ะผมก็แอบงงนิดหน่อยมันปั่นยังไงแต่ว่าเออสัญชาตญาณของเกมเมอร์ผมก็ปั่นเองได้เฉยเลยโอ้ยไม่ได้เออเอา เอาไอ้เอาไอ้เอาเอาอุตส่าห์หวังดีจะมาผลักให้เพื่อนไงตัวเองกลายเป็นมาโดนรับ damage แทนไปเนี่ยโอ้โหเจ็บเลยเนี่ยแล้วตอนนี้เขากำลังไล่ล่าผมหรือว่าไล่ล่าใครโอเคเหมือนเขาเปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วว่าเชื่อพวกแกนี่มันใจร้ายกันจริงๆเลยแต่ถ้าตามหาร้าน Robux ราคาถูกก็ต้องใช้บริการร้านสลัดบัคร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้องสลัดบักขอขอบคุณร้านสลัดบักด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์เราในคลิปนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกก็ไปใช้บริการกันได้นะครับผมแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเด้อแล้วก็ใครบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะครับผมหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งแล้วก็ตอนนี้เออวันนี้เชฟกี้นายปั่นไฟเสร็จยังโอเคนายปั่นเสร็จพอดีเลยและอันนี้ลูกอะไรวะเนี่ยฮะลูกมะพร้าวเหรอว้าวน่าสนใจดีๆฉันกินได้ไหมอ่ะอยากกินจังเลยอ่ะอุ้ยเป็นลูกมะพร้าวจริงด้วยเฮ้ยแต่กินไม่ได้อ่ะเสียดายอดกินน้ำมะพร้าวปั่นเลยอ่ะไม่หนุกเลยไม่เป็นไรผมไปช่วยดูเซกาดีกว่าโดเซกาฉันมาช่วยนายแล้วนะแม่มดโดเรมีหลบไปเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองคือบล็อกเลยดิแดมต่อยเลยเอาซวยเขาชีชีชีกากากาใส่ผมแต่ว่าผมตอนนี้ต้องเอาตัวรอดก่อนอ่ะเราแค่เป็นตัวละครจาก Die of Death แต่ทำไมเราต้องเจออะไรก็ไม่รู้วิกฤตเต็มไปหมดเลยและตอนนี้เขาก็จะฆ่าผมอีกแล้วผมหลบแบบดิจิตอลและตอนนี้เอ้ยเขาไม่หลงกลผมอะผมก็วิ่งตรงยาวๆสิครับรออะไรอ่ะตามมาติดๆเลยเสียงเท้ามันชัดเจนมากคนดูช่วยผมด้วยแล้วเขาก็กระโดดตีใส่ผมไปหนึ่งทีแล้วผมก็โดนตีเลยโอ้จะตายแล้วช่วยด้วยเออเวลาไม่มากแล้วเหลือเวลาสี่สิบห้าวิผมต้องรอดให้ได้เวลาเหลือสี่สิบกว่าวิเลยผมก็เหลือสี่สิบเหมือนกันแต่ตอนนี้ท่าทีไม่ได้ดีแล้วพูดกดบล็อกแล้วก็พูดแต้มนี่ต่อยไปเลยอะเจอพลังแห่ง smash ถือไปซะแล้วตอนนี้ผมน่าจะเอาชีวิตรอดได้อยู่เหลือเวลาแค่สามสิบวินาทีเราต้องรีบเผ่นยาวๆหาที่สูงโดยด่วนแล้วเขายังตามผมอยู่ไหมเหมือนเขาโอ้โหตามอยู่ด้วยตามติดชีวิตไม่หยุดเลยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเราไปแอบฆ่าเพื่อนฆ่านายหรือว่าไปแอบทำอะไรนายมาเอาแล้วก็มีคนโดนรับเรียบร้อยโอ้โอ้นายอย่าตายนะเพื่อนยูจิเกตหนีไปสุดตอนนี้ผมก็ใกล้ตายแล้วว่าผมรอดูแบบเออข้างบนห่างๆห่วงๆดีกว่าแล้วตอนนี้ก็เหลือเวลาน้อยแล้วด้วยเพื่อนรีบเพ่นไปมาแล้วอัศวินจาก Die of Death จะช่วยนายเองหุยเขาเปิดตาแดงโมชีชีชีกากากาน่ากลัวมากเฮ้ยชนนี่แน่ชนไปทีนึงแล้วก็เฮ้ยเพื่อนหลบไปคือกดบล็อกเลยแล้วก็ จี จี well play โอเคเรียบร้อยอย่างน้อยพวกเราก็รอดกันน่ะแล้วไม่นายตาโบงั้นว่าน่าโคตรน่ากลัวเลยอะถึงแม้ผมจะเป็นเด็กใหม่ใน Forsaken แต่บอกเลยว่างานนี้จิบจิบตัวละครใน Die of Death ผมวิ่งหนีมาหมดทุกตัวแล้วอ่ะชอบโอ้โหรอบนี้เพลงลอยมาเลยอ่ะหมุนวิ่งวนเวียนไปมา เรียบร้อยโอ้โหรอบนี้ผมเป็นตัวละครจาก Die of Death แต่เรามาเจอจับตัวละคร Limbus Company เหรอเนี่ย oh my god แฮกหลอดเอาจริงแล้วไงแฮกหลอดร่างเอาจริงได้เริ่มขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเจอกองทัพเกร่างเอาจริงบ้างแป๊บนึงนะตอนนี้เขาไล่ฆ่าแล้วว่า oh my god แล้วตอนนี้เขาก็ปา Mass Infection แต่ว่าปาไม่โดนนะครับผมแล้วก็เฮ้ยเป็นอะไรกับผมนักหนาวะเนี่ยเกมนี้ผมโดน killer ล่าช่วงต้นเกมอีกแล้วหัวล่าอะไรกันนักนักหนา บล็อกเลยเอาสวยเขาไม่ลงกลแล้วตอนนี้ผมต้องรีบเพ่นแล้วเพราะเขาจับทางผมได้แล้วผมต้องรีบหนีแล้วเขาเหมือนจะปาอะไรใส่ผมด้วยเอาโอ้ท่าทีไม่ได้ดีปา Mass Infection ไปแต่ว่าเขาปาขึ้นใส่คนอื่นนะครับผมและตอนนี้ผมก็ได้เวลา juking time โอ้ดีใหญ่แล้วผมก็โดนผลักอ่ะโอ้จะตายแล้วไม่นะช่วยผมด้วยไอ้ Hacklord นี่มันจะฆ่าผมจริงอ่ะอย่าฆ่าฉันเลยฉันก็แค่เป็นอัศวินคนหนึ่งฉันก็แค่อัศวินจากเออ Die of Death แล้วเขาก็ปาขึ้นใส่ใครก็ไม่รู้ว่าแกก็เป็นอัศวินใช่ไหมใช่หรือเปล่าไม่รู้ว่าผมไม่ได้เล่นเออ Limbus อ่ะแต่ตอนที่ขออนุญาตหนีก่อนอ่ะอย่าฆ่าฉันเลยเพื่อนอย่าฆ่าฉันเลยโอ้โหแย่แล้วตอนนี้ท่าทีไม่น่าดีแล้วเชนก็ยิงไม่โดนด้วยโอ้โหผมต้องจุกอีกนานแค่ไหนกันนะตอนนี้โอ้โหเขากัดไม่ปล่อยเลยเขากัดไม่ปล่อยเลยเขาจะฆ่าผมให้ได้คนดูช่วยด้วยช่วยด้วยเขาจะฆ่าผมจริงจังมากโอ้โหแป๊บดึงนะด้วยความที่เรามีประสบการณ์จากเล่นเออ Die of Death มาสามร้อยชั่วโมงจริงๆไม่จริงหรอกเพราะผมเพิ่งถ่ายคลิป Die of Death ไปแค่สองคลิปเองอะแต่ไม่เป็นไรเพราะผมเป็นตัวละครใน Die of Death ผมก็ต้องอยู่ใน Die of Death นานกว่า Forsaken ดีถึงแม้ว่าคนคนถ่ายมันเป็นเออเล่น Forsaken เยอะกว่าก็เหอะแล้วตอนนี้เอาละเขาปา Mass Infection ไปไหนก็ไม่รู้แต่รู้สึกสถานการณ์ตอนนี้เหมือนผมจะรอดแล้วว่าเย่ผมรอดแล้วไปเออหาที่ healing ก่อนดีกว่าโอ้ยโล่ผมนี่มันแข็งแรงจริงๆเลยคนดูดูโล่ผมซิมันสามารถบล็อกได้ทุกการโจมตีเลยนะบอกเลยว่าโคตรเจ๋งโอ้ได้ฮิวแล้วสบายใจเฉียวว่าอย่างนี้เต้นเลยอ่ะตุ๊ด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 หมดการภาพลักษณ์อัศวินสุดแสนแข็งแกร่งแบบสุดเข้มขรึมไงกลายเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเย้เอาวัดดีทูโรสเออไม่ใช่ทูไทม์นายเป็นมาเฟียใช่ไหมโอ้โห Mass Infection มาแต่ไกลว้าวนี่นายกล่าวว่าจะกัดไม่ปล่อยจริงๆใช่ไหมไหนดูซิมีเงาอะไรเดินตามมาไหมเหมือนจะไม่ใช่นะครับผมโอเคผมก็ฮิวเต็มแล้วรอแป๊บหนึ่งโอเคผมว่าฮิวแค่นี้ก็พอแล้วแหละเดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ต่อเลยดีกว่าด้วยความที่เราเป็นอัศวินแห่ง Die of Death อะศักดิ์ศรีและเสียเกียรติเราจะเสียเกียรติไม่ได้เพราะนี่คือพลังแห่งศักดิ์ศรีของตัวละคร Die of Death อย่านะเรียบเรียบร้อยต่อยเลยเพื่อนเออนั่นแหละสวยงามมากต่อยมันเราจะไม่ให้ใครตายถึงแม้ว่าเชนตายไปแล้วก็เหอะแต่เราก็ต้องปกป้องเชเลตกี้ให้ได้ยาห้ามตายนะเพื่อนโอ้โหบาร์ Mass Infection แต่ว่าบาร์ไม่โดนเพื่อนนะครับผมตอนนี้เพื่อนได้เวลา juking time มาเก็ตผักมาผลักลงมาเพื่อนผลักลงมาเอ้าซวยฟันไม่โดนอย่างนี้ผมต้องรีบโอ้โอ้อย่าตายนะเพื่อนเร็วรีบหนีมารีบหนีมามีป้อมปืนคอยช่วยนายอยู่อ่ะเออนั่นแหละยิงไป stun แปลงแปลงไปเชเลสกี้เชเลสกี้ตายแล้วโอ้โหโอ้เบยนะผมปกป้องเขาไม่ได้แล้วตอนนี้เอาแล้ว Hacklord กำลังอาละวาดแล้วเขาก็ปา Mass Infection ใส่ผมแล้วก็เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะล่าผมอีกแล้วว่าปล่อยบ้างก็ได้มั้งแล้วตอนนี้ Builderman Builderman ห้ามตายนะเพื่อน Builderman Builderman หลบไปแป๊บนึงนะผมขอ healing สักนิดนึงอ่ะโอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ท่าทีไม่น่าดีแล้วคนดูทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายอ่ะโดยเฉพาะ Builderman ผมต้องปกป้องเขาให้ได้ Builderman รีบขึ้นมาเดี๋ยวเราผลักมันลงไปเองโอเคมันลงไปแล้วเพื่อนเร็วรีบหนีไปรีบหนีไปรีบหนีไป Hacklord มันกำลังจะฆ่านายแกก็แค่เป็น Builderman แท้ๆไม่ใช่ชิเลตกี้แต่มันก็เออไล่ฆ่าแกอย่างจอนรักจอนแคสนายไปทำอะไรมาวะเนี่ยโอ้โหเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีเดียวนะหนึ่งนาทีได้ไงวะผมได้ยินเสียงแฟงโอเคชัดเจนแสดงว่ามีคนตายเพิ่มโอ้โอสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นหน้าเป็นห่วงอ่ะเอาแล้ว Builderman นายต้องรีบหาที่ซ่อนนะแล้วก็รีบสร้างป้อมฮิวเลยเดี๋ยวเราจะเออคอยอยู่ด้วยเพราะเราเลือดไม่เต็มเหมือนกันอ่ะเอานายก็เลือดเต็มแล้วนี่ดาโอเคไม่เป็นไรขอบคุณที่สร้างให้เรานะอ้าวซวย เออรอตั้งนานแล้วตอนนี้ปา Mass Infection มาแล้วโอ้โหเกือบโดนพวกเราเลยอ่ะไม่ได้การแล้วสงสัยผมต้องเป็นคู่ต่อสู้ให้มันเองมานี่สิแฮกลอดฉันจะสู้กับแกเองอ่ะคือได้เวลา step จูแบบดิจิตอลโอ้ยโดนตีเฉยเลยโหไม่ตลกแล้วไงแป๊บนึงนะผมเพ่นก่อนอ่ะอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันด้วยวิถีแห่งอัศวินน่ะแกคือคนเออจอรัสจอนแคชใช่ไหมฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้แกเองอ่ะว่าเขาจะปาใส่ผมแต่ว่าปาไม่โดนแล้วเขาก็ปาขึ้นมาแต่ว่าอุ้ยเกือบโดนแล้วไงดีนะผมหลบได้อ่ะนั่นแหละเพื่อนต่อยสวยโอเคตอนนี้ผมขออนุญาตเพนก่อนละกันนะเหลือเวลาแค่สิบหกวินาทีแต่เขายังตามผมไม่เลิกเลยอ่ะมาได้เวลาจุกในป้อมปืนนี้แล้วอ่ะมาสิเพื่อนมานั่นแหละตีป้อมนั้นไปฉันจะรี stamina แล้วเขาก็ปา Mass Infection แต่ว่าปาไม่โดนหรอกนะเอาเฮ้ยโดน Engineer เฉยเลยอ่ะเฮ้ยแกกล้าดียังไงที่มาทำไร Engineer Gaming อ่ะฮะเสียมารยาทจริงๆอ่ะตีเลยนั่นแหละแดมต่อยเลยดิแย่ต่อยเป็นการให้รางวัลไปหนึ่งทีแล้วกันนะ smash เฮ้ยโบคือโบคือโดเดี๋ยวนะน่าจะผิดเรื่องแล้วตอนเนี้ยอย่างน้อยผมก็ได้ล้างแค้นแล้วก็ได้ปกป้องเหล่าผู้เล่นใน Forsaken ได้อ่ะโอ้โหรู้สึกภูมิใจเหลือเกินอ่ะแล้วตอนนี้ผมกลับไปโลกของ Die of Death ได้ยังอ่ะคิดถึงโลกเก่าแล้ว